จัดไปกี่ชามครับ ผมสองชามครับ <laughs> เชื่อดีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นเนื้อมีเอ็นติดนะครับนั่นก็คือลูกชิ้นหมูครับ ชามเล็กๆนะครับ ชามเล็กๆวันนี้สั่ง เส้นเล็กนะครับเส้น
หมอหมีหนีเที่ยวสวัสดีครับ วันนี้จะพามาแนะนำก๋วยเตี๋ยวเรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้เรามาก๋วยเตี๋ยว เรือ
บรรยากาศริมคลอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองครับ วันนี้ออเดิร์ฟมาสี่ชามก่อนนะครับ
ออเดิร์ฟเหรอคะ
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟสี่ชามเลยเหรอ
ออเดิร์ฟมาสี่ชามก่อน
ไม่ได้กินจริงจังเหรอ
<laughs> ยังยังยัง สถิติที่เคยทำไว้ คนละหกหรือเปล่าหรือสิบ
ทุกชื่อ อืม
จะเป็นชามเล็กๆนะครับ ชามเล็กๆวันนี้สั่ง เส้นเล็กนะครับ เส้นเล็ก ประมาณ ชามละยี่สิบบาทนะครับแล้วประมาณสามคำก็จะน่าจะหมดนะครับ โอ้ นี่ก็จะมีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นเนื้อมีเอ็นติดนะครับนั่นก็คือลูกชิ้นหมูครับ คำหนึ่งน่าจะหมด ไม่ต้องปรุงครับอร่อย สองชามน่าจะไม่พอครับ ขนม
เราสั่งเพิ่มเป็นเนื้อหรือหมูไปคะ
เนื้อสามค่ะ
ลูกชิ้นครับเอ็น
ค่อยสั่งหมู
เนื้ออร่อย
อร่อยค่ะเนื้อก็อร่อย
มัน เหมือนเนื้อแบบ
บ้านนอก ขึ้นบ้านนอกลูกชิ้นโบราณ
หนูก็ว่าเนื้ออร่อย
อืมอืมเนื้อเอ็นกรุบ
ไม่ตับไม่ตับไม่ตับ
มาเรื่อยๆครับ อันนี้เส้นหมี่ครับเส้นหมี่
มีหมูไม่ตับอีกอันนึงเนาะใช่ไหม อันนั้นของพี่หมีใช่ไหม
อันนี้บะหมี่ครับอันนี้เส้นบะหมี่เส้นเล็กๆครับบะหมี่เนื้อ
อืมเด็ด
อันนี้
แค่พริก
บะหมี่หมูครับอันนี้บะหมี่หมู
พริกก็อร่อยแล้ว
อันนี้เส้นหมี่ครับเส้นหมี่หมู
เส้นอืดเราก็จะได้กิน
อันนี้ก็เส้นหมี่หมูครับเส้นหมี่หมู
ซุปเปอร์
อร่อยค่ะอร่อย
อันนี้หมูกำลังกินครับหมูกำลังกิน
หมูกำลังกินอยู่
วันนี้ยังไม่พอครับมาเรื่อยๆครับ มาแล้วต้องลองใช่ไหม
ค่ะอืมอร่อย
อร่อยครับ
นี่แคบหมูมีการเพิ่มครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน
เราไม่กินหมู
ได้
เราไม่ได้กินทุกวันใช่ไหม
อร่อยค่ะ
อืม
เจียวทุกวันเพราะว่าขายหมดทุกวันเจียวไม่ทันค่ะ
เรารักษาสุขภาพ
มาอยุธยาต้องมากินครับร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือในคลอง
อ๋อ
ค่ะพวกไม่
แคบหมูครับกรอบๆ
ดูแลสุขภาพ อร่อย มากอีหลี
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาแคบหมูหมดแล้ว
แล้วก็สั่งใหม่ได้ค่ะ
เอาน้ำหน้ามา
กินหน่อยแล้ว
มาร้านนี้ผมว่าลูกชิ้นเป็นอะไรที่อร่อยมากอร่อยมาก
หมอหมีอร่อยทุกอย่าง
อร่อย
อร่อยทุกอย่างครับอร่อยทุกอย่างกินต้องกินทีละสองคำเฮ้ยสองสองลูก
ต้องกินแค่นี้ค่ะ
ลูกชิ้น ของตัว
กินลูกชิ้นเอ็น ร้อน ร้อน
ถ่ายแบบมุมสวยมากเลยอ้วน
นี่ ชามที่สี่ครับชามที่สี่ บะหมี่ กินลูกชิ้นก่อน
พี่น่าจะปิดแล้วล่ะออยห้าก็พอ
สิบสี่ชาม ทั้งหมดนะ
อืม
วันนี้คุณนายมาแรงครับชามชามที่ห้าใช่ไหม
นายกรอบลงนะ
ที่เท่าไหร่สี่ วันสี่ชาม
ที่สี่ ผู้ทำสถิติ
ยังกินได้อีกนะคะ ต้องพาหมีภูมาด้วย
เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ค่ะ
บะหมี่หมูสดหนึ่งครับ
ตรงซอยที่เขาบอกอะค่ะ เขาจะให้เอาค่าไอ้ ค่าจ้างอะไอ้เช่าชุดมาคืนสามสิบบาทจอดรถฟรี อืม
วันนี้วันนี้จัดไปกี่ชามครับ
ผมมีสองชามครับ
<laughs> เชื่อดีไหมครับ
เชื่อ
เบาๆครับสี่คนสิบห้าชาม ยังไม่จบครับ
ล้างปาก
โอ้ยอยากกินแต่ว่าเจ็บคอ
ไอศครีมกะทิครับไอศครีมกะทิ
ล้างคาวล้างคาวล้างคาว
โอ้นึกว่านิดเดียว
เราต้องก่อนนะคะ
ถ้าใส่กับอะไรไม่บอกใส่ขนมปังเนาะ
ค่ะ
นึกว่านิดเดียว
ค่ะ อืมอร่อยอืมอร่อยกะทิเป็นกะทิเลยค่ะ
กะทิเลยใช่ไหม
อร่อยเลยค่ะอร่อยอร่อย
นะครับ
พี่ต้องลองสักคำหนึ่งอ้าวอือหือเป็นไงบ้างคะ
นะ
ถึง
แต่ยุติมีรสชาติ
กะทิถึง ดูสีก็รู้เลยว่าเป็นกะทิแท้เลยอะ
ห้าอันนี้ราคาเดียวกันนะลูกสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด
เอาสิบเจ็ดชาม
สิบเจ็ดคูณยี่สิบ จ้า
สถิติลดสถิติลด
เออ อันนี้อันนี้คนละสามสามไม้หรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
ครับ
ลูกจานละสามไม้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อเป็นหกสิบบวกหกสิบ แค่นี้นะลูกนะ
ครับแค่นี้ครับ
ค่ะ ว่าแต่
โอ้ยเกิน
อ่ะ
ลำลำ สิบห้าก๋วยเตี๋ยวสิบห้าลูกนะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่ร้อย สี่ร้อยน้ำ
สอง
สองขวด
ไอติมหนึ่ง
หวยเต็มหนึ่ง เป็นสี่ร้อยห้าสิบหกจ้ะ
สี่ร้อยห้าสิบหกบาทนะครับ
สี่ห้าหก
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ลบหนึ่งพัน
สิบกว่าชาม ชุดขนม เยอะแยะ ขนมหวานก็เยอะแยะนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองนะครับ นอกจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ ในคลองคาเฟ่ อากาศร่มรื่น
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
เป็นบรรยากาศคาเฟ่ริมคลองที่สดชื่นมากครับ
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in
ขอบพระคุณที่รับชมหมออีหมีในช่วงหมอหมีหนีเที่ยว ขอบคุณครับ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.